วันที่ ห้า เมษายน สองห้าหกหก สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็จะมาอัปเดตสถานะสงครามยูเครนรัสเซียประจำวันที่ ห้า เมษายน สองห้าหกหก เพราะว่าไม่ได้อัปเดตมานานพอสมควรละนะฮะ สัปดาห์กว่าๆแล้ว มาเริ่มเรื่องเลยนะครับ ความคืบหน้าในการสงครามระหว่างยูเครนรัสเซียขณะนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการรบพุ่งตรึงกำลังกันอยู่ ในพื้นที่เดิมๆก็อาจจะมี พื้นที่ที่ เปิดสมรภูมิใหม่นะครับ ใกล้เคียงเมืองบักมุดนะครับ เช่นเมือง วูเลดานะครับ แล้วก็ในเมือง อะไรคายิปนิก้าลุงก็จำชื่อไม่ได้ ชื่อมันแปลกๆนะครับ เอาเป็นว่ามีสองสามเมืองอะที่ว่ายูเครน จะเปิด สมรภูมิใหม่กับรัสเซีย แต่ทั้งสองเมืองนี้ก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันกับ ทางยุทธศาสตร์นะ เกี่ยวข้องกับเมืองบากมุดนะครับ ทีนี้ไอ้บากมุดเนี่ย ระยะหลังๆเนี่ยก็มี ทหารกลุ่มวากเนอร์นะครับ เขามาเคลมว่าเขาได้ไปปักธงในใจกลางเมืองศาลาว่าการเมืองบักมุดแล้ว <laughs> ซึ่งลุงก็ไม่เชื่อนะ <laughs> รบพุ่งกันอยู่คุณไปปักธงอ่ะเขายังรบไม่จบเลยนะครับ เอ่อปักธงก็ ปักได้นานขนาดไหนลุงก็ไม่รู้นะอ่า มันก็ต้องถอนออกมาฉะนั้นแล้วเมื่อเมื่อสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร นะครับ ก็ยังยังเป็นสิ่งที่เชื่อถือไม่ได้นะครับ ยิ่งยิ่งมีข่าวสารในฝากฝั่งของรัฐบาลรัสเซียออกมาเคลมอย่างนี้นะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวากเนอร์หรือกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะออกมาเคลมอย่างนี้ความน่าเชื่อถือของข่าวสารเนี่ย มันก็น้อยลงมันไม่ได้มากขึ้นนะ แถลงมากขึ้นก็ความเชื่อถือก็น้อยลงไม่ต้องแถลงดีกว่าเอาให้มันยึดได้จริงๆนะ แล้วก็มาแถลงแต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องรีบแถลงเพราะว่า โดยกลุ่มวากเนอร์นะพิโคพิโคซินนะ ซึ่งเป็นเจ้าของและผู้จัดการบริษัทนักนักรบรับจ้างของรัสเซียนะ เขาจำเป็นต้องเอาธงไปปักเพื่อแสดงผลงาน ลุงก็เดาว่าน่าจะ ร้องขอทรัพยากรพวกเงินและ อาหารอาวุธจากรัสเซียจากรัฐบาลรัสเซีย เพื่อให้เขาอยู่ต่อไปได้จึงจำเป็นนะ ที่ต้องสร้างผลงานนะครับแม้ว่าจะสูญเสียกำลังพลในการรบไปมากมายสักเพียงไรก็ตามนะครับถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็จะไม่มี ก็ยิ่งพ่ายแพ้นะครับจะไม่มีกินนะ ปืนไม่มีกระสุนไม่มีอาหารไม่มีเงินไม่มีนะ <laughs> ตายลูกเดียวนะครับ ก็เข้าใจพอจะเห็นใจได้นะครับ ทีนี้ สงครามในบักมุดเนี่ยนะครับทางยูเครนเนี่ยก็ ถึงแม้ว่าจะยอมรับว่าเขาเขาสูญเสียเนี่ยอัตราการสูญเสียเนี่ยประมาณ อย่างต่ำๆเนี่ยนะ ประมาณหนึ่งต่อสิบ อย่างสูงสูงก็หนึ่งต่อห้าอยู่ระหว่างตัวเลขจะวิ่งขึ้นลงอยู่ระหว่างนี้แล้วแต่ว่าสถานการณ์การสู้รบในแต่ละวันหมายความว่าอย่างไงหมายความว่า ทหารยูเครนตายหนึ่งรัสเซียตายสิบ อันนี้เป็นสถิติที่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ในวันหนึ่งหนึ่งแล้วก็ถ้าวันไหนโชคไม่ดีนะทหารยูเครนตายหนึ่งทหารรัสเซียตายห้า ทำนองนี้นะครับก็คือว่า อย่างไรเซียเนี่ยก็สมรภูมิในบักมุดเนี่ยก็จะเป็นเครื่องบั่นทอนความเข้มแข็งของทหารรัสเซียได้อยู่ต่อไปนะครับ กำลังของทหารยูเครนจึงต้องประจำการอยู่นั้นเพื่อจะบั่นทอนความเข้มแข็งของทหารรัสเซีย ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ การได้ เมืองบักมุด ในครอบครองหรือสูญเสียไปสำหรับยูเครนแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญในขณะนี้อยู่ที่วัตถุประสงค์อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นสงครามศักดิ์ศรีด้วยระหว่างทหารแวกเนอร์กับทหาร อาซอฟนะกองกองพลอาซอฟเนี่ยนะซึ่งเขาก็ เป็นทหารท้องถิ่นในละแวกนั้นแหละครับเขาก็ไม่ เขาก็ไม่ยอมกันนะครับเมื่อไม่ยอมกันเขาก็อย่างนั้นใครห้ามก็ไม่ฟังก็จะรบกันอย่างนี้รัฐบาลของยูเครนเลยต้องเข้ามา สนับสนุนช่วยเหลือตามความจำเป็นเพื่อไม่ให้ กองพลอาซอฟไม่ถูกละลายนะครับและให้มีชัยชนะเหนือ ทหารแวกเนอร์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการยุทธการ นะครับก็ก็ก็ต้องทำตามนั้นนะครับ ทีนี้ใน สงครามในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็ในวูเลดานะและเมืองคา คายิปนิก้าอะไรนะนะ เอ่อบริเวณรอบเมืองบากหมุดเนี่ยนะครับ ก็ รัสเซียก็เลยไปเปิดฉากบุก เพื่อจะดึงทหารที่ ยูเครนส่งมาช่วย ในเมืองบักมุดออกไป นะเมื่อมีทหารเข้ามาช่วยเหลือสมรภูมิในแนวหน้าในบักมุดลดลงรัสเซียก็เชื่อว่าสามารถที่จะ ยึดเมืองบักมุดได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ ในวูเรดาเนี่ยนะก็ไม่ ไม่รู้ว่ามีกองกำลังของยูเครนมากขนาดไหนนะเขาก็เลยส่งกองพลพลล่มที่หนึ่งห้าห้า กองพลพลล่มที่หนึ่งห้าห้านี่ก็มีประวัติการรบในตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปีที่แล้วนะครับ เข้าไปโจมตี คาคีฟ ขอโทษครับเข้าไปโจมตีเคียฟ มาจากเบลารุสนะไปซ้อมรบแล้วก็มาเลยนะครับ เป็นทหารชั้นแนวหน้านะเป็นทหารที่รับการฝึกมาดีมากแต่ว่าในการโจมตีในครั้งนั้นกองพลที่หนึ่งห้าห้าไม่ประสบความสำเร็จนะ ถูกทำลายยับเยินนะครับ มีการต่อต้านจาก จากประชาชนทหารท้องถิ่นแล้วก็ทหารในส่วนกลางเนี่ยมากจากยูเครนนะครับ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ก็ถอยร่นออกไป นะครับกองพล ที่หนึ่งห้าห้าก็ได้รับมอบหมายภารกิจให้ไป ปฏิบัติงานในในภาคพื้นแปซิฟิก หรือภาคพื้นตะวันออกไกลของรัสเซีย นะครับที่ติดกับเกาหลีเหนือประมาณนั้นล่ะ <laughs> ไม่รู้เป็นการ บำรุงขวัญหรือลงโทษกันแน่ลุงก็ไม่เข้าใจนะไปสักไกลเลยตอนออกไกลเลยนะ แล้วตอนหลังนี่ก็ได้รับคำสั่ง ให้กลับมาปฏิบัติการที่วูเลด้าอีกก็ใช้กองพลเดิมมาหนึ่งห้าห้ามาคราวนี้ก็ยับเยินกว่าเก่านะถูกละลาย นะทั้งกองพลเนี่ย รถถังเป็นหลายสิบคัน รถหุ้มเกราะหลายสิบคันถูกทำลายในการรบแค่ครั้งเดียว นะครับ จนกระทั่งผู้บัญชาการกองพลเนี่ย ถูกปลดประจำการไปแล้วมั่งป่านนี้นะเออลุงคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ก็ลุงไม่ได้ติดตามข่าวนะครับ ถูกปลดไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ การเตรียมความพร้อมของกองทัพยูเครนนะครับในการที่จะรบพุ่งกันในฤดูใบไม้ผลิ คือในเวลาปัจจุบันอันเนี้ย มันก็ยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับเพราะว่า อาวุธยุทโธปกรณ์หลายอย่างจากเนโต้ยังมาไม่ถึงมาก็มาไม่ครบตามจำนวนเท่าที่ติดตามดูนะครับ จำจำเป็นจะต้องเอ่อรอให้สภาพกำลังคือทหารที่ไปอบรมมาก็บางกลับมาบางส่วนบางส่วนก็ยังไม่กลับ ก็ต้องให้ทหารที่อบรมแล้วกลับมาแล้วให้พักผ่อนพอตามสมควรนะ แล้วก็เข้าไปประจำการในแนวหน้ารวมทั้งสัมพูธต่างๆเป็นอาวุธหนักอาวุธเบาทั้งหลายแหล่ที่ เนโต้ให้มาก็ต้องไปประจำการที่ด่านหน้าก่อนนะครับด่านหน้าในที่นี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นบาร์กมุดหรือจะเป็นที่ไหนนะครับเพราะว่าทาง ยูเครนเนี่ยปิดเป็นความลับหมดเพราะเขาจะตีโต้เนี่ยเขาจะไม่บอกว่าเขาจะเริ่มยุทธการเนี่ย บริเวณตรงไหนของ ระหว่างแนวหน้า ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะ เขาจะปิดปิดแม้ทั้งวันเวลาที่จะตีโต้เขาก็ไม่เปิดเผยนะครับก็เป็นอันว่าคาดเดาไว้ต่างๆนานาว่า จะมีการ ตีโต้หรือเอาพื้นที่คืนตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นต่างๆทำนองนี้ ลุงเองก็ เดาไม่ถูกหรอกเพราะว่าถ้าลุงเดาถูกลุงก็ <laughs> เก่งกว่าเสนาธิการทหารไปแล้วมั้ง <laughs> ก็จะมี ช่องของ YouTube ของผู้ผู้เชี่ยวชาญด้านสงครามต่างประเทศนะเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นการ ลุกรบเข้ามาจากทางฝั่ง ทิศ ทิศเมืองบากมุดนะทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะตีโต้ลงมาเพื่อจะตัดเข้าไปที่เมลิโอโปลนะครับจากเมลิโอโปลซึ่งอยู่ติดชายฝั่งทะเลดำตรงนี้นะครับ ก็หรือใกล้เคียงฝั่งทะเลดำเนี่ยเซอาซอฟเนี่ยก็จะกดลงมาที่ทางด้านทิศใต้นะครับทิศตะวันตกนะครับ เพื่อจะประสานกับทหารที่เมือง เคอร์ซอนของทหารรัสเซียไอ้ทหารยูเครนนะบุกข้ามแม่น้ำนะเคอร์ซอนมาอีกฝั่งหนึ่งประสานกับทหารยูเครนที่อยู่ทางตีโต้มาจากทางทิศเหนือเนี่ยนะ ก็ทำยุทธการ คงไม่ใช่คีมหนีบนะ <laughs> นะครับยุทธการเจาะทะลวงแนวป้องกันของของทหารยูเครนไอ้ของทหารรัสเซียไอ้พูดผิดพูดถูกนะเอ่อของรัสเซียที่ด้านเหนือของไครเมียนะจากนั้นก็เมื่อด่านหน้าของไครเมียแตกมันก็ตัวไครตัวมันแล้วนะที่เหลืออยู่ก็คือคือกำลังหลักของรัสเซียมันอยู่ในทะเลดำไอ้ทหารเรือเนี่ยนะครับเมื่อมันอยู่ในระยะยิงของปืนใหญ่นะครับแล้วก็ ระเบิดเจแดมเนี่ย ลุงก็บอกว่าตัวไครตัวมันไง <laughs> เออพอเรือมันวิ่งช้านะมันเคลื่อนที่ช้ามันก็เหมือนเสมือนเป็นเป้านิ่งอะนะครับ ถ้าหากเครื่องบินของยูเครนสามารถครองอากาศได้นะครับแล้วก็อยู่ในพิสัยของจรวดติด จี พี เอส เอ็ม หนึ่งสี่สอง สองสี่ศูนย์ ไฮมานะฮะแล้วก็ ปืนใหญ่อัตราจรนะครับหรือไม่ก็จรวดเจระเบิด เจ แดม เจ แดม นี่มันทิ้งจากเครื่องบินนะ ในระยะสูงให้มันล่อนลงมาเนี่ย ลุงก็ว่าก็ได้เวลาที่จะอพยพกองทัพอากาศและกองทัพเรือของรัสเซียถอยร่นเข้าไปในเขตพรมแดนรัสเซีย การสงครามไครเมียก็จะยุติลงด้วยประการฉะนี้นะครับเพราะในตัวตัวของกำลังทหารหลักๆแล้วเนี่ยมัน มันไม่อยู่ในไครเมียหรอกมันอยู่ที่นอกพรมแดนไครเมีย ด้านเหนือไครเมียด้านเหนือไปเป็นไปตั้งเป็นด่านหน้าหมดแล้วนะครับข้างหลังมีแค่เสบียงนะการส่งกำลังบำรุงเท่านั้นนะครับ ก็นั่นแหละ ก็หวังว่า เราจะได้เห็นการตีโต้ในช่วง ในวันเวลาต่อไปนะซึ่งลุงก็พยากรณ์ไม่ผิดนะทีแรกลุงบอกว่าน่าจะเป็นปลายเดือนมีนาอันนี้มันไม่ใช่ อันนี้จะมาโทษลุงก็ไม่ได้นะเพราะว่า เออมันมีเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนื่องจากว่าปลายเดือนมีนาเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ฝนฟ้าในยูเครนมันวิปริตหิมะตกเข้ามาอีกนะครับทั้งทั้งนี้มันควรจะซาลงมาแล้วฝนก็ตกหนักนะรถถังก็ติดลม ก็บุกไม่ได้หรอกครับบุกมันก็เลอะเทอะเปื้อนไปหมดนะรัสเซียก็บุกไม่ได้ใช้อาวุธหนักไม่ได้เหมือนกันเช่นเดียวกันก็เลยต้องรบพุ่งกันในสนามเพลาะแต่กระนั้นก็ดีก็ยังมีภาพคลิปของทหารยูเครนใช้ รถหุ้มเกราะและรถถังเข้าไปยิงทำลายทหารรัสเซียในสนามเพลาะก็เห็นกันอยู่นะครับแต่ว่านั่นเป็นส่วนบางส่วนบางส่วนบางพื้นที่ที่ดินมันแข็งพอที่จะใช้รถหุ้มเกราะหรือรถถังได้เขาก็ใช้นะครับ อืมนะแต่บางส่วนหลายๆส่วนเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้ก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดยุทธการใหญ่ได้นะ ก็น่าจะเลื่อนเวลาไปรอฝนฟ้าให้มันเป็นใจมากกว่านี้ ก็หลายคนก็คาดการณ์เลยว่าผู้สันทัดกรณีจาก YouTube ก็น่าจะเป็น บางคนก็บอกว่ากลางเดือนเมษาตกลงว่าเอ๊ะมันจะเร็วไปหรือเปล่าอาจจะเป็นปลายเมษาหรือต้นพฤษภานะครับทำนองนี้ให้ให้ให้ดินมันแข็งพอดีพอดีครับการรบพุ่งนะครับ อืมโอเคนะแล้วมันมีแนวมีอีกอันหนึ่งก็มีข่าว ในกลุ่มก๊วนโลกแตกนะครับก็ซุบซิบกันนะเป็นข่าวซุบซิบกันว่าความจริงแล้วเนี่ยไอ้สงครามใน รัสเซียยูเครนเนี่ยมันก็ ทำนองไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ <laughs> คือเหตุผลที่เขาไม่ไม่รบพุ่งกันอย่างขนาดใหญ่นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากความเชื่อ ความเชื่อของรัสเซีย และก็ความเชื่อของจีนนะนะ ใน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 ความเชื่อที่ว่ามันจะเกิด pole shift นะครับ pole shift เกิดขึ้นคือแกนโลกมันจะเอียงนะครับเอียงขึ้นมากขึ้นนะคือตอนนี้ การเคลื่อนที่ของแกนโลกเนี่ย แกนโลกมันก็เคลื่อนที่ไปจากตำแหน่งเดิม มากมันคือที่พูดถึงเนี่ยคือแกนโลกทางแกนโลกแม่เหล็กสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปไปจากตำแหน่งเดิมมากขึ้นมันยังไม่ใช่แกนโลกภูมิศาสตร์นะครับคือแกนโลกมีสองสองแกนนะ แกนโลกภูมิศาสตร์เนี่ยแกนอันหนึ่งก็คือแกนโลกที่ เราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นลงในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกออกตกตกทางทิศตะวันตกเนี่ยนะอันนี้เป็นแกนโลกทางภูมิศาสตร์ นะตั้งฉากกับแนวแนวเส้นศูนย์สูตรหรือใกล้เคียงอันนี้คือแกนโลกนะแต่แกนโลกแม่เหล็กเนี่ยมันเอียงไปเยอะแล้วคือแกนโลกที่เครื่องบินเนี่ยใช้ในการนำร่องนะครับใช้ในการนำร่องใช้ในการบินอะ navigation นะครับมันเพี้ยนไปเยอะแล้วแต่มันเพี้ยนไปเนี่ยมันเพี้ยนไปตั้งนานแล้วล่ะแล้วเขาก็ปรับแก้ค่าได้ด้วยการใช้ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการแก้ค่านะครับ เราประชาชนทั่วไปจึงไม่ได้ตระหนักในเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับ เราไม่ค่อยจะมองเห็นความเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิศาสตร์หรือแกนโลกภูมิศาสตร์มากนักนะแต่ว่าชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาก็ดีอย่างรัสเซียก็ดีอย่างจีนเนี่ยพวกนี้รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่าก็ ก็อาจจะมีการเก็งกันนะว่า หรือว่าจะรบกันอย่างนี้ไปก่อนรอทำ ต่างคนต่างก็จ้องที่จะทำลายสถานภาพเศรษฐกิจของฝ่ายตรงข้ามให้มันอ่อนแอ เพื่อที่จะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์โพชิปแล้วตัวเองจะได้เป็นใหญ่เป็นใหญ่ในโลกไง <laughs> ถึงก็มีบล็อกเกอร์บล็อกเกอร์ฝ่ายฝ่ายรัสเซียนะออกมาพูดว่าเดี๋ยวรัสเซียจะจัดระเบียบโลกใหม่ต่างๆก็อาจจะเป็นมาใช้คำว่าอาจจะนะอาจจะเนื่องมาจากความเชื่อเหล่านี้ก็ได้ว่าฉันจะได้เป็นใหญ่หลังจากที่เกิดโพชิป ก็มีการคำนวณตำแหน่งที่ตั้งขั้วโลกใต้ อันนี้ต้องฟังให้ดีๆนะไม่รู้จริงหรือเปล่าลุงก็ไปรับฟังข้างในอีกที ขั้วโลกใต้ใหม่เนี่ยมันจะไม่ให้อยู่ที่ ทวีป แอนตาร์กติกาเหมือนเดิมนะ แต่มันจะอยู่ที่ปลายแหลม ปลายแหลมประเทศอินเดีย <laughs> ประมาณนั้นล่ะ <laughs> ทีนี้มันมีผลกับประเทศไทยยังไงนะถ้ามันจริงนะครับถ้ามันจริงแล้วเนี่ยรัสเซียจะกลายเป็นประเทศในโซนร้อนเส้นศูนย์สูตรจะพาดผ่านไซบีเรียนะครับ หรือต่ำกว่าไซบีเรียอยู่ประมาณแนวจีนพวกนี้ต่ำกว่า พาดผ่านอาจจะส่วนกลางหรือส่วนเหนือของประเทศจีนนะทำนองนี้นะเส้นศูนย์สูตรแล้วก็ จีนก็รัสเซียเป็นประเทศที่อบอุ่นขึ้นอยู่ในเขตโซนร้อนนะส่วนประเทศไทยก็ ก็น่าจะประมาณ ต่ำกว่าแหลมกูดโฮปนิดหน่อยคือแหลมกูดโฮปในทวีปแอฟริกาขณะนี้มันก็มี มีอะไรครับ มีปลาวาฬ สีน้ำเงินนะ <laughs> ปลาวาฬหลังค่อม <laughs> มีแมวน้ำมีนกเพนกวินอ่าทำนองนี้นะครับ ต่อไปประเทศไทยอาจจะได้มีสัตว์เหล่านี้มาอยู่ในอ่าวไทยทำนองนี้นะครับแต่มันมันนั่งนึกถึงว่าตอนนั้นแล้วนะไอ้คนไทยที่ เราไม่คุ้นชินกับสภาพอากาศที่มันร้อนจัดไอ้ที่มันหนาวจัดเนี่ยนะ มันจะมีสักกี่คนเนาะที่จะอยู่ได้ก็คงต้องมีการอพยพย้ายถิ่นฐานกันใหม่นะครับแต่ว่าจะมีกี่ประเทศที่เขายอมรับให้เราเนี่ยย้ายถิ่นฐานคือเราไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่า เราบรรพบุรุษของเรามันก็ร้อนตลอดใช่ไหมครับเออเรามีสี่ฤดูพอไปอยู่ที่ อ่าขั้วโลกใต้เนี่ยมันมีฤดูเดียวคือฤดูหนาว <laughs> เออนะมันเป็นพวกเอสกิโมเอสกิโมนี่อยู่อยู่ขั้วโลกเหนือนะขั้วโลกใต้นี่ยังไม่มีใครอยู่เลยมันหนาวขนาดนั้นล่ะนะครับ นั่นแหละลุงก็บอกว่าเออมันหรืออาจจะเป็นส่วนนี้ก็ได้ทำให้สงครามนี่มันชะลอตัวไป คือกำลังเกรงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้นะครับ อันนี้ก็ฟังฟังไว้เป็นสาระอย่าไปจับสาระนะมันไม่มันมันมันไม่ค่อยมีสาระหรอกมันเพื่อความบันเทิงเพราะคลิปนี้ลุงจะอัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแหละนะครับ เอาเลยนะครับสวัสดีครับ